เราเริ่มที่ด่านพรมแดนห้วยโกนนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่วังเวียงครับ เข้าสู่ด่านน้ำเงินของลาวนะครับ อยู่ที่เมืองเงิน จากนั้นก็มุ่งหน้าต่อไปเมืองหงสาครับ ครับถึงหงสาก็ต้องแวะชมครับ โรงไฟฟ้าหงสาของสปป.ลาวครับ เรามุ่งหน้าต่อไปครับไปทางชัยบุรีครับ ระหว่างทางก็จะพบบรรยากาศหมอกขึ้นอย่างสวยงามข้างทางที่เต็มไปด้วยภูเขา ถึงเมืองชัยยะนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อมุ่งหน้าไปทางสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่ท่าเดือ มาถึงแยกปงดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปหลวงพระบาง แต่เราไม่ไปครับ เราเลี้ยวขวาไปยังเมืองกาสี เราผ่านเส้นทางเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ คือภูเก้าหลักนะครับ เป็นภูเขาที่สูงระยะทางก็ไกล นะครับ ถนนคดโค้งแต่ก็กว้างนะฮะ วิวทิวทัศน์สวยครับบนยอดสุดของภูเก้าหลัก บนเส้นทางของภูเก้าหลักเนี่ยนะครับ บนยอดดอยสูงสุดเนี่ยเราก็จะเจอกระหมอกนะปกคลุมอยู่ทั่วไปนะฮะมองไปทางไหนก็มีแต่หมอกครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ลงจากภูเก้าหลักมาก็ถึงเมืองกาสีครับ ตอนนี้เราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปวังเวียง แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะไปยังเมืองภูคูนครับ แล้วต่อไปเชียงขวางได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องหยุดรถแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปกันนั่นก็คือบ้านผาตั้งนะครับ เป็นเส้นทางที่จะไปสู่วังเวียง แต่สองข้างทางมีอาหารการกิน เป็นจุดแวะพักคนพักรถอีกจุดหนึ่งก่อนจะถึงวังเวียงครับ ถึงวังเวียงแล้วครับ สัญลักษณ์เห็นมาแต่ไกลเลยภูเขาลูกสูงๆนะครับ เป็นภูเขาหินปูน และวันนี้เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆครับ เพราะว่าเขาขึ้นบอลลูนให้เราได้ชมกันอยู่ เป็นบอลลูนโดยสารนะครับ เขาจะมีจุดที่จะขึ้นบอลลูนแล้วก็ลงกันอยู่เนี่ย2ที่นะครับ อันนี้เป็นก่อนที่จะเข้าเมืองวังเวียงนะครับ ก่อนถึงตลาดอยู่ด้านขวามือนะฮะ เป็นป่า อยู่ริมภูเขาอยู่ริมน้ำซองนะครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้วิวบอลลูน มาถึงป้ายบ้านวังเวียงครับ แล้วก็ถัดมานิดนึงก็จะถึงวัดวังเวียงครับ พวกเราก็จอดรถแล้วก็เข้าไปไหว้พระนะครับ ในวัดวังเวียงกันครับ ศิลปะวัฒนธรรมของคนลาวเนี่ยเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับของคนไทยเราเนี่ยไม่แตกต่างกันเท่าใดลองดูสิครับ แม้กระทั่งโบสถ์พญานาคนะครับรั้วของวัดหลังคาวัดอะไรพวกนี้นะครับ ใกล้เคียงกันมากเลย เราเก็บกระเป๋าเข้าโรงแรมกันเสร็จสรรพก็มุ่งหน้ามานั่งกันที่ร้านปิ้งเป็ดครับที่นี่นอกจากปิ้งเป็ดแล้วก็ปิ้งหมูปิ้งแบ้นะครับมีทุกอย่างที่เขามาปิ้งย่างให้เรากินแล้วก็อาหารอื่นๆอีกที่ขาดไม่ได้ในมื้อนี้ก็คงจะเป็นส้มตำครับแล้วก็ขาดไม่ได้นั่นก็คือเบียร์ลาวครับมาชิมรสชาติเบียร์ลาวกับปิ้งเป็ดกัน กินอิ่มหนำสำราญเสร็จสรรพก็เดินเที่ยวกันไปตามถนนหน้าตลาดวังเวียงในยามค่ำคืนครับผู้คนก็พลุกพล่านนักท่องเที่ยวก็มากมายมีแต่คนไทยคนเกาหลีคนญี่ปุ่นฝรั่งมากันเยอะแยะครับที่นี่วังเวียง ตื่นเช้าขึ้นมานะครับก็พบกับวัฒนธรรมที่แท้จริงของเรานั่นก็คือจะมีพระเดินบิณฑบาตหน้าบ้านนะครับริมถนนสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งของคนไทยคนลาวนั่นก็คือการนั่งลงคุกเข่าเพื่อใส่บาตรนะครับเป็นวัฒนธรรมที่เหมือนกันเลยนะครับ ได้บุญได้ตักบาตรให้กับพระคุณเจ้าเรียบร้อยพวกเราก็เดินเล่นกันลงไปตรงถนนที่อยู่ริมน้ำซองนะครับแล้วก็เดินลงไปถึงริมน้ำซองเลยที่นี่บรรยากาศน้ำซองและก็ภูเขาที่เห็นอยู่ลิบๆสวยครับสวยมากๆเสน่ห์ของวังเวียงนี่ก็คือน้ำซองครับ สะพานไม้ไผ่ข้ามน้ำซองให้ผู้คนได้เดินข้ามฟากกันอยู่สองฟากฝั่งเรือก็วิ่งลอดลงไปข้างล่างสวยงามครับเป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปกัน และนี่ส่วนที่เป็นสะพานไม้ดึงด้วยสลิงนะครับใช้สลิงดึงเอาไว้ใช้ให้รถยนต์ขับผ่านไปอีกฟากหนึ่งนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปสู่บลูลากูนนะครับจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องไปชมครับ แวะถ่ายรูปครับวิวระหว่างทางเป็นวิวภูเขากับทุ่งนาสวยครับ บลูลากูนครับทะเลสาบสีน้ำเงินเรียกว่าลำห้วยดีกว่าครับเป็นลำห้วยที่ไหลออกมาจากภูเขาแต่น้ำเนี่ยเป็นสีเขียวสวยครับที่นี่จึงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาลงเล่นน้ำกันครับ สำหรับสายลุยนะครับชอบกระโดดน้ำทั้งหญิงและชายครับขึ้นต้นไม้ที่เขาจัดไว้ให้กระโดดลงไปในลำห้วยสนุกสนานกันไปครับ มีโอกาสได้มาจะลง one day trip นะครับแล้วก็เก็บภาพของ one day trip มาให้พวกเราได้ชมกันว่าทริปวันเดียวของวังเวียงสนุกมากน้อยเพียงใดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับทุกท่านขอบคุณมากๆที่ได้กดไลค์กดแชร์กันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ